สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง รียงกับสตาร์บุก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ <laughs> เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป ลียงกับสตาร์บุก ศึกเกมบอลถ้วยเฟรนช์คัพ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า สนนราคาให้ลียงเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูก ถ้าพูดกันถึงชื่อชั้นทีม แน่นอนเกมคู่นี้ลียงเหนือกว่าใหญ่กว่า แต่ถ้าดูจากอันดับและคะแนนในตาราง ลียงกับสตาร์บุกนั้นไม่ห่างไม่ไกลกัน เหตุเพราะลียงฤดูกาลนี้เป็นที่ทราบกันดีครับว่าช่วงแรก พวกเขาฟอร์มตกอย่างหนัก เรียกว่าสาหัสสากรรจ์ถึงขั้นไปยืนอยู่ในพื้นที่โซนตกชั้น และก็ค่อยๆฟื้นคืนชีพฟื้นคืนฟอร์ม จนออกห่างจากโซนพื้นที่สีแดงได้สำเร็จ นะไม่สุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นต่อไป เพียงแต่โอกาสที่จะไปไล่อันดับในเวทียุโรปคงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าจบในครึ่งตารางบนเลขตัวเดียวเนี่ยพอไหวอยู่ เพราะฉะนั้นในเกมบอลถ้วยแบบนี้ คงเป็นทางลัดทางเดียวที่รียง จะคว้าแชมป์จะสร้างผลงานตามความเป็นทีมใหญ่ ส่วนสตาร์บุกครับพวกเขาแน่นอนชื่อชั้นทีมเป็นรอง แต่ว่าก็มีพัฒนาการของทีมที่ดี มีบางช่วงก็โชว์ฟอร์มได้ดี แต่บางช่วงก็แผ่ว ความไม่แน่นอนของสตาร์บุกยังเป็นปัจจัยสำคัญทำให้ทีมไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่เอาละมันเป็นเกมบอลถ้วยมาถึงตรงนี้นะครับ ตัดสินกันใน เก้าสิบ นาทีอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูกันครับ ตั้งแต่อันดับและคะแนนในตาราง ผลงานการลงทุนการเจอเจอกัน พูลแฮนดิแคป บทสรุปสุดท้ายบอลโอเคจะเลือกจับทางไหน ไล่กันตามสเต็ปครับ เริ่มต้นกันที่ในตารางลีกก่อน ลียงกับสามหมูอยู่ตรงไหนในตารางลีก ลียงอยู่อันดับที่สิบของตารางครับ นะอยู่บริเวณกลางๆตาราง มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน ก็ห่างจากโซนตกชั้นประมาณ หก คะแนนตอนนี้ นะก็คือห่างจากรอลียองนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มาก เพียงแต่มันมีทีมขั้นกลางหลายทีม จนสามารถจะพออุ่นใจได้ว่าคงไม่แย่ถึงขั้นกลายเป็นลียงหรอกที่หล่นลงไปตรงนั้น และแน่นอนครับลียงเองก็คาดหวัง ในเกมลีกที่จะแตะ พื้นที่เลขตัวเดียวนะซึ่งก็ ไม่น่าไกลเกินฝัน แต่ตอนนี้นาทีนี้ลียงคง สามารถมุ่งสมาธิกับเกมบอลถ้วยได้อย่างเต็มที่ เพราะอย่างน้อยที่สุดพวกเขาก็ห่างจากพื้นที่สีแดง ไม่มีกังวลใจในเกมลีก และ ตอนนี้ก็ไม่ใช่จังหวะลุ้นพื้นที่ยุโรปอะไรแต่อย่างใด เพราะนั้นเกมบอลถ้วยแบบนี้ลียงจัดชุดใหญ่ครับ ในขณะที่สตราส์บูร์ก ในตารางลีกอยู่อันดับที่สิบสาม มียี่สิบห้าคะแนน ถามว่าสตราส์บูร์กนี่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยอย่างยังนะ ห่างจากทีมตกชั้นแค่สามคะแนน มีโอกาสจะหลุดจะมุดลงมาอยู่ พื้นที่สีแดงได้ตลอดเวลา เพราะนั้นในตารางลีกยังมีความกังวลใจอยู่อย่างแน่นอน แต่ก็ยังว่านะครับทีมระดับนี้ลงเล่นในเกมบอลถ้วย ยังไงก็ต้องใส่หนักจัดหนักจัดเต็มไว้ก่อน เพราะถ้าผ่านเข้ารอบได้ ก็หมายถึงแหล่งรายได้เข้าสู่สโมสรชั้นดี ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดไม่ว่าจะเป็นค่าตงค่าตั๋วอะไรก็ว่ากันไป นะ และนี่คือภาพรวมๆในตารางลีกของลียงกับสตราส์บูร์กนะครับ สองทีมอยู่ในลีกเออเหมือนกัน นะก็เลยจัดมาให้ดูกันง่ายหน่อย นะแต่ว่านี่เรากำลังสู้กันในเกมบอลถ้วยเฟรนช์คัพนะ ผลงานห้าเกมหลังสุดของลียง ฟื้นตื่นคืนชีพจริงๆพวกเขาชนะมาห้าเกมติด นะ สกอร์อาจจะไม่ได้แบบหูถล่มทลายเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็สามารถเบียดเอาชนะ นะเกมรับก็สามารถจะรักษาสกอร์ได้เกมรุกก็สามารถทำประตูให้ทีมชนะได้ และในรายการนี้รอบก่อนพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะทีมอย่างลิวมาได้ซะด้วย ไม่ธรรมดา มีความมั่นใจ และแน่นอนครับในการลงทุน โคตรดี เพราะว่าลียงในตอนนี้เจอกับใครก็ต่อไม่แพงครับ เพราะว่าพวกเขาไม่ใช่เป็นทีมกลุ่มนำไง ราคาจะเห็นเลยว่าหน่อมแนมมาก เสมอมั่ง ครึ่งลูกมั่งเต็มที่ การลงทุนกำไรมาห้าเกมติด กลายเป็นว่าใครตามลียง ทีมกลางตารางแต่นั่ง เอ็ม เค อยู่เหลา กินหรูอยู่สบายเลยครับสำหรับแฟนๆลียง ในขณะที่สตราส์บูร์ก อาการมันคนละเรื่อง มันเหมือนกันอยู่คนละโลก พอสตราส์บูร์กนี่โอ้โห ห้าเกมลงทุนชนะหนึ่งแพ้สี่ เกมเดียวที่ชนะได้ก็คือในรายการนี้รอบก่อนที่เปิดบ้านเอาชนะเลออาฟ ทำให้พวกเขาผ่านมารอบนี้เจอกับลียง ลียงผ่านริวสตราส์บูร์กผ่านเลออาฟ แต่ลียงเกมลีกที่เหลือชนะหมดแต่สตราส์บูร์กที่เหลือแพ้หมด นะการลงทุนโหไม่ต้องสืบ กำไรเกมเดียวเจ้าเกมเดียวขาดทุนสามเกม อ่าต้องบอกเลยว่าห่างลงกบนี่แล้วยืนแดนลบเต็มเต็มขาดทุนเต็มเต็มควักเนื้อเต็มเต็ม นะนี่ความแตกต่างกันในเกมบอลถ้วยครับคืนวันนี้ระหว่างลียงกับสามบู ส่วนการเจอเจอกัน ถือว่าสูสีคู่คี่อยู่ ห้าเกมหลังสุดสามบุกชนะสองครั้งลียงก็ชนะสองครั้ง เสมอกันไปหนึ่งครั้ง เพราะนั้นสำหรับเกมคู่นี้นะถ้ามองตามเนื้อผ้าข้อมูลพื้นฐาน อันดับและคะแนนในตารางถือว่าใกล้เคียงกัน สถิติการเจอกันก็ถือว่าใกล้เคียงกันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเป็นเรื่องปกติ แต่ที่แตกต่างคือผลงานก่อนมาเจอกันครับ ในห้าเกมหลัง ที่ผลงานลียงดีกว่าอย่างชัดเจนชนะรัวๆการลงทุนก็กำไรรัวๆส่วนตาบุกแพ้รัวๆขาดทุนรัวๆนะเพราะนั้นมันเอียงเข้าหาลียงอยู่แล้ว ส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพู ก็เลือกยืนอยู่กับลียง ลดลงทั้งหมดห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน ช่องทีมเยือนสามบุกก็ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน นะพูชัดมากเรื่องลียง แฮนดิแคปครึ่งลูก ของลียง เจ้าเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และสี่ต่อหนึ่งไปปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นบอกเลยครับว่าพูนี้แฮนดิแคปนี้ มั่นใจว่าลียงจะเก็บชัยชนะเหนือซาบุกได้อย่างแน่นอน และเมื่อไปบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ที่บอกแล้วครับว่าดูยังไงยังไงลียงมันก็ดูดีกว่าเหนือกว่า น่าเอาชนะได้ไม่อย่างยากเย็น และยิงเพียงแค่เบียดหนึ่งศูนย์ก็กินเต็มคำเช่นนี้ จะไม่ให้เชื่อใจจะไม่ให้ไว้ใจลียงได้อย่างไร ในเมื่อพวกเขาจัดทัพชุดใหญ่ไฟกระพริบลงเล่น บอลโอเคเลือกที่จะอยู่ต่อลียง เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว นะเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง ใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ อยู่ต่อลียงลงเป็นยิงแน่นอน ส่วนท่านใด ยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆ